สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการตั้งค่าการเปิดปิดสัญญาณการแจ้งเตือนของตัวรถ อีซูซุมิวเอ็กซ์ ตัว ตัวท็อปนะคะ หรือว่าตัว Ultimate ของเรานั่นเองว่ามีวิธีการเปิดปิดยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ อันดับแรกให้เรามาดูหน้าจอนะคะที่หลังพวงมาลัยเนาะแล้วก็มาดูปุ่มนะคะที่ใช้ควบคู่กันนะคะ คืออยู่ด้านขวามือของตัวพวงมาลัยเรากดเลือกไปได้เลย ตัวนี้เราเจอแล้วนะคะ ตัวตั้งค่า หลังจากเราเจอแล้วเรามาเลือกปุ่มตัวกลางคือตกลง เราเลือกได้เลยว่าเมนูที่เราต้องการตั้งค่าคือเราจะตั้งค่าอะไร แนนจะตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ ก็คือ ตั้งค่าระบบการขับขี่ แนนกดตกลง หลังจากนั้นเขาจะมีเมนูต่างๆ ให้เราเปิดหรือปิดตัวสัญญาณต่างๆของตัวรถได้เลยนะคะ มีทั้งตัวเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ตัวเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แล้วก็ระบบการแจ้งเตือนการออกนอก ช่องทางการเดินรถนะคะ หรือว่าจุดอับสายตา แล้วก็ ตัวรถวิ่งผ่านหรือว่าด้านหน้าหรือด้านหลังเนาะ แล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยจอด ตัวนี้เนี่ยจะปิดการแจ้งเตือนนะคะ การออกช่องทาง ทางเดินรถนะคะ หรือว่าออกนอกเลนเนาะ ตัวนี้แนนกดตกลงเลย กดตกลง แล้วก็เขาจะมีหัวหัวข้อให้เราย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราจะเปิดหรือปิด เรากดตกลงอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวนี้แนนปิดไว้เนาะ แนนก็จะเปิด ปึ๊บ โอเค อันนี้คือเสร็จสิ้น ถ้าสมมุติลูกค้าจะปิด ถ้าเราจะปิดนะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็กดเลือก ตัวปิด แล้วก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว สาระดีๆค่ะ บ๊ายบาย